สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับคลิปนี้ก็พอดีได้เหรียญหลวงปู่แหวนมา เป็นเหรียญเก่า นะครับเป็นเหรียญเก่าเลี่ยมทองเก่ามานี่แหละ นะครับสภาพก็อาจจะเหลือเท่าที่เห็น แต่ก็โอเคนะ นะครับผมก็ยังถือว่า สภาพน่ารักนะฮะ หลวงปู่แหวนท่านก็เป็น พระสายป่าเหมือนกันนะครับท่านก็ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นท่านหนึ่งเหมือนกันนะหลวงปู่แหวน นะครับ ก็ เดิมทีท่านเลยก็ อยู่ภาคอีสานนี่แหละนะครับแล้วท่านก็ไป ธุดงค์ไปเรื่อยนะครับก็ขึ้นไปถึงภาคเหนือนะครับภาคอีสานก็ท่านเกิดที่จังหวัดเลยนะครับณปัจจุบันนี้เป็นจังหวัดเลย นะครับเนาะ ก็หลวงปู่แหวนท่านเป็นพระที่ถือว่าท่านบวชตั้งแต่เป็นเด็กครับ นะครับท่านบวชตั้งแต่เป็นเด็กเลยหลวงปู่แหวนเนี่ย นะครับบวชไม่ คือ บวชไม่สึกเลยว่าง่าย นะครับ ฉะนั้นผมว่าพระหลวงปู่แหวนเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้นะ นะครับลูกศิษย์ลูกหาท่าน เยอะมาก นะครับทั่วประเทศแล้วนะครับทั่วประเทศไม่มีใครไม่รู้จัก นะครับองค์นี้ก็เลี่ยมทองเดิมๆมานะครับเป็นพระสภาพใช้ครับนะพระสภาพใช้จริง นะครับแล้วก็เลี่ยมทองเลี่ยมทองเก่ามาจริง นะครับทองก็อาจจะ เหลือเฉพาะโซนข้างหน้านะครับแต่ก็ณทุกวันนี้ราคาทอง ก็ค่อนข้างที่จะแพงเนาะ นะครับผมก็ เช่ามาก็ ถือว่าเช่าเอาผ้าแท้แล้วก็เอา ผ้าเขาเลี่ยมทองก็กำลังสวยนะครับคือถ้าเราไม่อยากไปทำอะไรมากแล้วก็ให้เขาเลี่ยมพลาสติกทับเลยแล้วก็ห้อย นะครับก็สวยดีนะครับพระสายป่าก็ ถือว่าเป็นพระที่ เขาเรียกว่าไง เด่นทุกทางเมตตามหานิยมโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ นะฮะเป็นพระปฏิบัตินะครับเป็นพระปฏิบัตินะครับดีนะ นะครับ เห็นพระสายป่าไหมครับ หลายๆท่านหลายๆ มีชื่อเสียงเยอะแยะเลย นะครับคือถ้าท่านไม่ดีจริงไม่นี่จริงเนี่ยนะครับ ท่านก็จะไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีการยอมรับอะไรขนาดนี้ นะครับเนาะฉะนั้นลองหาใช้ดูนะครับ ตรงนี้ผมก็เปิดราคาให้อยู่นะนะครับเดี๋ยวจะทิ้งราคาไว้ให้ นะครับเนาะไม่แพงหรอกฮะก็เปิดไม่แพงหรอกนะครับก็สามารถจับต้องได้นี่แหละนะฮะแต่ก็อยู่ที่ว่าจะมีใครชอบหรือเปล่านะครับนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อ่ะนี่มันก็มากับ เหรียญหลวงปู่แหวน นะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณ นะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็เลี่ยมทองมานะครับเลี่ยมทองมานะฮะ อ่ะโอเคครับยังไงก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งอะไรไว้ให้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ